ไอ้นี่ ติดใจผู้นี้คนร้องเพลงน่ะคือแต่งเพลงให้นึกร้องเรื่อง
ครับปู่
อืม คือหอเช้าเก่า มือนี่คือเขากว่าปือกองอืม
<laughs>
อืม เราบ่ได้ร่วมมอนแต่ปือกอนเจ้าบ่เท่าปานนี้
<laughs>
แต่มาปือนี้อืม เจ้าเฮ็ดพี่วีอืมแต่บ่คือเก่าอืม มันจังไดกับเป็นผู้สาวเก่าถึงเก่าสิเฒ่าอายก็ฮักคือเก่า
อือฮึ
โอ้ยร้องคือบ่เอิ่มร้องคือเงินบ่เอิ่ม
คือคือครับ
เสียงดีกว่าพ่อนิดครับ
โอ้ยแม่สิเอิ่ม
ครับปู่
โอ้ยคือท่านท่านสิได้แจ้งเอากัน
<laughs>
ร้องเอาดอกไม้บ่นึกร้องดอก
ครับ <laughs>
เปิดวงเนาะเจ้าค่ะ
เออปูตาปะโทเขาคือชื่อลือว่าค่ะ
ครับ <chuckles>
ชื่อลือเปิดว่างั้นพอไปปึ๊ไปคือขามาเอิ่ม
ซีรีส์เป็นหนังสั้นปู่
อืมอืมอืมเขาว่าจังซั่นล่ะชื่อลือ
ครับ ไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง
เป็นหยังซั่นเขาคือบ่เห็นเงาๆโลด
ครับ <chuckles> ให้คนได้ลุ้นตอนนั้นตอนนี้ว่าซั้นปู่
โอ้ฉันแล้วมันก็เฮ็ด มันก็ฟังบ่เข้าใจคือคำว่าฉันบ่คือเงาแล้วเนาะ
ครับ ครับปู่
อืม เดี๋ยวพอสิพิสูจน์มึงกันฝีมือ เออฝีมือผู้เฮ็ดคือลืออืม คือลือปู่ตา
ครับ
ฉายาเก้าเก้าเก็บฟอร์มเด้อ
ฉายา ครับ ฉายาเก้าเก้าเจ็ดครับ
ตัวนั้นคือมันงามงาม
งามอยู่ปู่
อืมงามอีหลีเนาะอืม
ครับ งามอยู่ติปู่
ว่างามอยู่เด้อเขียนว่าเก้าเก้าเก็บงามอยู่นะ
ครับ
เออวันนี้รับปู่ตาเป็นพระเอกอืม แต่ว่ามันจะคือพ่อเหมือนบ่ให้พ่อเขากล้องมาเอิ่ม
ปู่เป็นพระเอกแม่นบ่ปู่นี่
เขาว่าจังซั่นแต่ว่าคือบ่เห็นพ่อเลย
ขึ้นปก <chuckles> ขึ้นปกมันจั่งใดก็ได้ขึ้นปกปู่
มื้อวานขึ้นมาอยู่แต่ว่าก็บ่ชวนพ่อเขากล้องมาเอิ่ม ชวนจังแม่ครู่ว่ะ พ่อนั่งถามว่าจังก็ว่าโดดให้มันเป็นชื่อหนังพ่อ คือว่าปู่ตาเก้าเก้าเกิดว่าซั่น
ตอนที่สองปู่ค่อยสิมาปู่
แต่ว่าหาพ่อบ่พ่อมาเอิ่ม
ครับ
เขาว่าตัวนั้นตัวนี้พ่อคิดว่าคิดว่าบ่มือมาเอิ่ม
คันเก้าเก้าเจ็ดมา ตอนที่สองสิมีปู่เลย
พ่อ
ครับ
ก็ต้องเฮ็ดให้มันมือกันตัว
ครับ
เออพ่อก็สิได้ออกตัวเนาะอืม
ครับ
โอ้ยวันนี้เราบัดสิรอขึ้นเด้อ
ครับ <laughs>
อืม
พ่อจ้ะ
อืมเมื่ออีหรือเรื่องหยัง
แม่นอีหลีแหล้วครับ ผู้ใดก็สิรู้จักปู่เนาะครับบัดนี้
อืมมันหยังไปหยังอีกคือพ่อหยังอีกสิเป็นบ้าอีกบ่เนี่ย
สะออน
กองกองเชียร์
สะออนความ สะออนความหล่อว่าซั้นปู่
อืมบ่เอาเบิ่งให้แล้ว คนรอเนาะคือจังได๋ก็รอคือเก่าเลยเนื้อ อืมตกน้ำบ่ไหลตกไฟก็บ่ไหม้เด้อคนรอ
แม่นอยู่ปู่
แต่ว่าซุ่มหัวหยองแดๆดำๆไหม้หมด
<laughs>
บ่มีไผรอดจักคนเด้อเด้อ
<chuckles> ครับ
อืมเมื่อนี้รู้สึกว่าอารมณ์จะดีมั้ย
ครับปู่ <chuckles>
มันเป็นย้อนใกล้สิออกพรรษาวันที่สิบเจ็ดนี่แหละ
ครับ
อืม
ปู่สิไป
มันเป็นใจเบิกบานไหม
วันที่ยี่สิบปู่สิไปเต้นหน้า
ครับ
จะได้ฉลอง
ฮ้านนะ
โอ้ยใกล้สิได้ฉลององค์เจ้าย่าแล้วไหม
ครับ
อืมจักน้อยก็ได้ฉลองแล้วยืมใจเย็นใจเย็น
ครับปู่
ต้องผ่านขั้นตอนไปก่อนเนาะ
ครับ
เออมือนี้กับมือฉันวันดื้อข้าฝอยดื้ออืมพวกน่ะลูกหลานมือซื้อกับยังเพิ่นเอาอวยพรลูกข้าเว้าจะเรื่องเรื่องเปิดเปิดเปิดเนาะโอ้ผู้เฒ่าก็ได้จังมันเว้าเรื่องเว้าไหนเนาะยืมหันได้เว้า
<laughs>
เขาท่าให้อวยพรให้บ่เว้าจักเทื่อว่าซั่นจานก็เฮ็ดเอ็ดเป็ดมือจานก็เอ็ดเป็ดโอ้จานบ่เอ็ดเป็ดคือคนก็ได้ยืมเอ็ดเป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 ็ดนะยืม
ครับปู่
เขาเรียกว่าเป็ดเป็ดเออเอาลูกหลานได้ผู้ได้คนที่ร่วมบุญมาให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกข่าวพระหึงหึงแล้วก็รวยทุกๆคนนะเอารูดรูดรูดอืมนะ
สาธุสาธุปู่
หมันหมันเด้อลูกหลานเด้ออืมเห็นเราหลับว่าอ่านก็ได้คือ
ครับ
อันนี้คุณวัฒนาคุณน่ะคิดแต่ใช่มันก็ว่าใช้ขลีดูตอตอตออืมช่อแก้วป้าดโชขึ้นยอพวกเยี่ยมมันดูใครแต่ใครโอ้โอ้มันดูนี่ป้าดพาไปมันดูยืมเขา
ไป
ครับปู่
ก็ยืม
<chuckles>
นะคุณวอวอตนจอตอตอชอดออืมพ่อเลยหาไม่หันมือเห็นยืมมันมันมันพาไปเริ่ม
ยิ้มพับไว้ไหมปู่ <chuckles>
เออวันนี้พ่อมาเปิดคุณเมืองอือแบบ พ่อบ่ได้อ่านผิดมันก็คือพ่อดีพ่อเกมมึงเริ่มเออคุณวัฒนาจดตะทอ
ครับ <laughs>
ว่าไปนึก
ตัดต่อ ตอน
วัฒนากิตตชัยเออขอสะสมสร้างบุญกับพ่อด้วยว่าค่ะขอโชคขอลาภขอโชคขอมันจากองค์ปู่ตาฉายาข้าวเก้าเกิดด้วยเอาขั้นอีนั่งหลายอยากมาจำว่างวดนี้พ่ออยากให้มาอีหรือเด้ออยากให้อีนั่งวัฒนากิตตชัยมาร่วมบุญด้วยในวันที่เธอวันที่ข้าวบอก
ครับปู่
อืมมันหลายบุญเนาะ
ครับ
อืมมามือได้กับมาโลดอืมค่ารถกะโบได้เสียค่าเรือกะโบได้กลางขั้นได้ซื้อง่าสร้างท้องถลึงกะโบได้เตงโอ้คือมันเป็นอย่างคือมือ
ครับปู่
ว่าใครสิมาร่ำดูนี่บ่ได้เบิ่งดอกกูบ่ได้ฟังดอกเรื่องกูจะอารมณ์ดีเนาะอืมมันมาเว้าโดยตรงเรื่องเออให้นางวัฒนากิตชัยอืมคือได้เฮ็ดตรงผาปานปักไงมาก
ครับปู่ สาธุ สาธุครับ
ยอดอยู่เท่าไหร่อยู่
ยอดเท่าใดครับ
ยอดนางวัฒนาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดบาท
สาธุ
เก้าสิบเจ็ดเด้อเด้ออ่ะมือโขกมือราบมือโขกมือไม้มือหึงแล้วก็รวยๆคน
สา สาธุครับปู่
ที่ราขึ้นหยังเด้อพูดค่ะอืมแตงโม
จ้าปู่
อืมอันนี้คือเอฟคือแตงโมอืม
จ้า
นางออนนิชาคำนกคุ้ม กราบคารวะอืมพร้อมคารวะองค์ปู่ชื่อพ่อขาวพร้อมปู่ตาเด้ออีพอเด้อมา ไหวว่อนคือคักคิดนี่แหละให้ค้าขายง่ายมือดื้อให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อีนางออนนิชาขั้นอยากมาบ่ยากบ่ยาก มามืออื่นก็ได้ว่าชื่อสิบเจ็ดก็ได้เด้อลูกเด้อมาวันชื่อสิบเจ็ดอืม เครื่องบิน พอพอเบิกเก่าบ่รับเก่าบ่บ่เขาเปลี่ยนมาเกือบ
ครับปู่
เขาให้รับใหม่เพราะว่าน้ำท่วมรับเก่าอืม พอเครื่องบินอยู่ทางฝ่ามันคือสิท่วมเอาตอนจอดอยู่ บ่จอดจะเถื่อบ่สิลอยอยู่ทางฟ้าบ่อืม
<chuckles>
อืมผู้ลางคนก็เถียงเนาะอืมพ่อตอบให้ก่อน มีปัญหาบ่ลูก
บ่มีครับ
อืม เออคันบ่มีปัญหาก็ฟังเหียนก็ว่าหัวเราะอื้อมืออืม เครื่องบินอีหยังพอน้ำคือขวมเครื่องบินบ่ค่ะมันก็ขวมคันกลัวว่าหามันขวมอ่ะอืมมันก็จอดไว้ตอนจอดนี่แล้วมันขวมมันบินบ่ทันขึ้น เออบัดแต่ละเงือเขาได้เปลี่ยนลำใหม่เขาใจงาม เออคันนั่งอ่อนนี่ค่าอย่างมากน่ะอืมเครื่องบินเบอร์ไม่เบอร์แปดเบอร์พิเศษ เบอร์ อืมคำฟ้าแล้วก็คำฝนคำดินคำงาคำฟ้าคำฝนอืมเบอร์เท่าเอื้อม
เบอร์เท่าใดครับ
บ่หูจักคือกันเบิ่งก่อนอืม
<laughs>
โอ้บ่เห็นหมดอืมแว่นตานี่ก็ได้มาอีกแล้วอืม โอ้ถ่ายน้ำเหียนก็คือบ่ได้ บ่ได้หรอกถ่ายน้ำเหียนอืม
ปู่ ปู่ ปู่คันว่าปู่สิเอาแว่นตานำลูก ปู่
ยังว่ามันบ่ได้เอาน้ำผู้อื่นดีกว่า
เจ้าค่ะปู่
อืมเข้าเอาแล้วเข้าเอาแล้ว
เอานำยิ้มซะปู่
บ่บ่ยืมกับบ่บ่คือคือให้ดอก เอาน้ำอีนางอ่อนนี่ชานี่ล่ะ
ครับปู่
อืมตัดแว่นตาให้พ่อเด้ออืมถ่ายน้ำเหียนนี่เก่าหมดแล้วอืมฉันนึกกินมันก็กินกินตาพ่อแล้วอืม อันนี้คือเสียงหัวเนาะ
ครับปู่
เอออีนางอ่อนนี่ค่ะ ตัดแว่นตาให้พ่อเด้ออืม คือเครื่องบินมาน่ะหูจักบ่เบอร์ใดน่ะอืม
เบอร์ใดครับปู่
เก้าหกเห็นบ่เขาเปลี่ยนมา
เก้าหก
เก้าหก บ่ คือร่างมากเนาะ เก้าหกอืมเขาเขียนไว้เก้าหกเด้อ
ครับ
อืมอ่ะให้อีนางอ่อนนี่ค่ะคำว่าคุ้มถึงมาตัดแว่นตาให้ได้ซื้อเครื่องน่ะมาอืมเข้าคือตัวเดี๋ยวน้องอีนั่งขาเหี่ยนบ่คือไร ได้หมดก็บ่หายเครื่องอืม
<chuckles>
ถวายทำบุญอืมอันนี้มันคือวัดกันไหนโนโสเกสวนเนิ่นกระถูกเนาะอืม เออนะถวายทางถนนงามทอดกระถึงน้ำอือพอว่าท่าน เออมือนั่งสมัยอืมนางสาวนฤนวิรัตอืมจันทุดา นงรักอังคณาอุดรอืม มือสำเบืองสาริสาอืมดวงปราณีละมุนปียนุชกิจพิพัฒน์อืมอ่ะผู้ละเล็กละหน่อยพ่อได้คือถนนหนทางเนาะ
ครับปู่
อ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆทุกทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะอืม ได้เงินน้ำกัน เดี๋ยวก็จะว่าให้กันว่ากูว่าได้เงินมันคือได้ร้ายก็กูได้ว่าอืม อืม อันนี้นางชาลิสาอุ่นแสงกราบคารวะปู่ตาปู่ชีพขาปู่จ๋า ว่าจังไหนจะมาหาลูกที่บ้านจริงๆไหม ม่วยมาบ่ท่านแหม โต๊ะเครื่อง อืม
สวัสดีสาตกเครื่องบ่ปู่
บ่ได้พอนี่แล้วโต๊ะเครื่อง
<laughs>
ใครคือไปกับมือผู้เอิญน่ะ ว่าจะไปเข้าฝันนี่นั่งชาลิสาแล้วไปบ่ท่านเอิ่ม
ครับปู่
อืมไปบ่ท่านก็บ่ยากหรอกอืม คือจังคือ เมื่อคืนนี่เบ้าอีกแล้วยืม
ครับปู่
ไม่ได้ท่านอยู่แล้วสิพอสิเช่าเว้าง่ายบ่บ่อืมบ่ท่านเช่าบ่ยังบ่ครึ่งอยู่ยืม
ครับปู่
ผู้ใดรอได้ก็ได้ผู้ใดรอบ่ได้ก็เมื่อโลดอืมอยู่ข้างล่าง เร็วเด้อ ผู้ใดหิวข้าวก็เร็วเด้ออืมพระเขาเฮงอดเอาตัวอืม
ครับปู่
เขานั่งมดมือมดเว้นเขาบ่ฉันเขา อันนี้ประชาเฮ็ดเอ็ดแรกขึ้นมานี่พากัน นั่งแอดแปดก็คือโอ้ยก็หิวข้าวหิวน้ำท้องห้องมาลวกลวกกากเลยยุ่งยุ่ง พากันหิวหลายบ่ เฮ้ยว่าจะตื่นขึ้นมาชี้คือตาหิวโอดเรื่องหนักหน่อย ตื่นไปเนาะลูกหลานคนกินข้าวเปลืองเปลืองเปลืองข้าวก็คือเหมือนแต่เรื่อง เป็นยังไงคือว่ากันกินแต่ข้าวใช่ไหมบ่มีแนวเฮ็ดกิน
ส่วน ส่วนแตะหมู่กินข้าวนี่ปู่นาคน้อยนะ <laughs>
โอ้ยถือมาเท่าไรกับบ่หวานบ่ไหวเขาอยู่นี่กับเปียงอยู่วัดกับเปียงได้บ่
อยู่วัดก็เปียงเด้ปู่
มัดอืมคือว่ากันกินดีพวกพวกหน้าบ่เฮ็ดอืม
<laughs>
สร้างเป็นเว้ย
ใกล้สิเกี่ยวแล้ว
แม่คำหมากใหญ่เฮ็ดอยู่ดอกปู่ <laughs>
อืม นั่งข้าวหมากง่ายอย่างนี้มันก็สิเบื่อสอบเขามาอีกแล้ว เออง่ายไรเอามารู้ที่ละพอว่าท่าน เอามามันก็เหมือนลูกหลานมันกินแต่เขามันบ่เฮ็ดบ่สร้างหยังลูกอืมอืม เออเพิ่นก็แก้ไปวัดแด้ละพ่อเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหน้าอยู่วัดก็ได้ว่าท่านอืม ก็แก้ไปกันทั่วปั่นกันกินกันทั่ว เออเมื่อแล้วก็มันยากพอเด้อบัด มันจมให้ได้เงินเขาเมื่อแล้วพ่อว่าท่าน อืมเอาเข้าไปอืม
ข้าวก็เปลือง น้ำก็เปลืองติปู่เดี๋ยวนี้
พวก พวกหน้าเขาคือมาเสียงดูเสียงกินน้ำกับมดบาด กินผ้ากันกินยังไงกินมดเป็นรถคุณตีหน้า ไอ้มือน่ะพอเห็นเต็มเลย มามือเฮ็ดเองเนี่ยดู น้ำน้ำกันยอมยอมเยี่ยมยอมกินเด้อเยี่ยม
ครับปู่
อืมขันกี่เปลืองก็คือแกมาจากบ้านเจ้าของบ้านใครบ้านมันไม่ใคร
จ้ะปู่
อืม ผู้ใดมาเอาน้ำมาพร้อมอืมจักบ่ มากี่เปลืองของเจ้าภาพก็ดอกกันเยอะเว้ยอืม มันต้องโจกบ่ โอ้ยพ่อก็จะซื้อมาอยู่จะเบาหลายว่ามันเหมิดก็ยังว่าซื้อมา ยังว่ากินเนาะ ผู้ใดบ่ได้เอามาบูชาด้วยน้ำกับเขาว่าค่ะ หันดอกไม้ก็คือบูชาอยู่ว่าค่ะ แต่ไม่พวกเขาแต่ว่าเรื่องเขากินเนาะยืมเนาะ
ครับปู่ <chuckles>
อืม จะประเดี๋ยวแต่ว่าท่านเหมือนยืม
ว่ามาหาปู่ไปก็ให้อยากแหล้ว ลูกหลานก็กินแล้วล่ะเนาะปู่
เออกินจะประเดี๋ยวแล้วมันก็เข้มเด้อพอว่าค่ะบ่มีน้ำรองว่าค่ะว่าเนาะ คือนั่งใช่ดิขาอืม เออว่าถึงมาหาลูกว่าท่านคือบ่เห็นมามาจังได๋ก็ยังว่ามันตกเครื่อง เออคือไปใช้ลูกรักก็เอิ้นมื้อคืนดึงกันว่าฉันพ่อก็เลยสิตายลูก มาเพื่อมาเพื่อปูแล้วว่าเขาวันปูพวกนี้ก็ดึงนะดึงนะเอาคนแล้วกินรอพ่อกับมือเดิม
ครับ
เจงคือบ่เคยเจงกับเขาพ่อคือบ่กวน บ่เคยเจงกับเขาให้ผู้ตายกินจ้าเถื่ออยากถือเลขหลายน่ะยืม
ครับปู่
โอ้ยมากินให้ลูกเด้อปูเด้อมาฉันให้ผู้ขาเด้อ ผู้ขาจะถือเลขได้อีพ่อผู้ขาจะปลดเรื่องนี้ขึ้นถ้าว่าเรื่องมันคือพ่อบ่ดอกผู้ขานี่แหละคือข้าเข้าให้ปูกินบัดทันบัดเด้อ
ครับปู่
ถ้ามือคือมือบ่ยืมมือแท้อืม ให้นางชาลิสามือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเด้อเด้อ เออเอาพ่อบ่ไปหาพ่อก็สิให้รู้ดอกอืมบ่ไปเข้าฝันก็ได้ก็ยังบอกว่าเดี๋ยวนี้อืม จำได้ว่าลืมพ่อบอก
จำได้อยู่ครับปู่
จำได้ก็เอา ก็ช่างว่าเดี๋ยวนะเด้ออืม ทำบุญนั่งข้างด้วยขาน่ะ
ให้ไปส่งหม้องนั้นบ่ปู่
อืม นั่นแหละนั่นแหละ อันนั้นแหละ
ครับ
อันนี้ลูกร้านคือรวมบุญมาชดาพ่อจารัตขอเบิกบุญน้ำเรือโพพันนิกาเฟื่องฟ้าอืมอ่าให้มือโขกมือรากมือโขกมือไม้หึ่งหึ่งแล้วก็รู้ด้วยเบิกบุญได้ทุกคนนั่นละอืมขั้นอย่างนี้เสียงผู้ตาแล้วก็ได้
ใส่เลย
เดี๋ยวต้องมา
อืม อันนี้คำหมากคำพูด
หาเรื่อง
เออคำหมากเก้าสิบเจ็ดคำเขียนบอกเอออืมมาถวายอือพ่อเออให้มือโขกมือรากมือโขกมือไม้หึ่งหึ่งแล้วก็รู้ด้วยเด้อเขียนบอกเออเด้อซึ่งอันนี้มันผู้ใด
ครับ
อันนี้ของ
อันนี้ของนางรำหรืออืมของนางรำถวายพวงมาลัยเก้าพวงนางขวัญจิตเพชรคมนางพนิษพรนามมันอ่าให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึ่งๆแล้วก็ด้วยๆเด้อลูกเด้อโอ้ฟอนงามร่ำกับมวนอืมแต่บ่มวนเขาไม่คู่ดอกพูดเด้อก็ได้เบิ่งเด้อ
แตงโม แตงโมจ้ะ
ยืมให้เปิดจะคือเด้อโอ้ โอ้ยมันหยังเนาะยืมโอ้แขนหักตายตายตายแขนคอหักแขนลอยไป
มันเยอะหลาย
หนักเงินเหรียญ
โอ้ดังดีเว้ย
ครับปู่
อืมเออเยี่ยม
ครับ
ก็จะรีบโกนแตงโมเพิ่ม
แต่ได้ตนอยู่ครับปู่
มันขอดถุงมาให้พอเลย
ครับ
อันนี้แตงโมขอกราบขอร้อยพ่อมือแต่เงินหนักเงินเบาลูกหมดแล้วเกลี้ยงกระเป๋าแล้วอืมเดี๋ยวนี้ถอกกระเป๋านะพ่อนะถอกกระเป๋าพ่อสงสารลูกด้วยพ่อโอ้บ่มันหน่อยบาทเยอะเอื้อม
ครับปู่
หลายบาทเติมเอื้อม
ครับ
ตามพ่อคำนวณประมาณหกสิบเก้าเหรียญเนี่ย
หกสิบเก้า
อืม
หาเล่นอยู่ในสวนยิ้มแล้วปู
เรื่องบอกรถเรื่องมันละหกสิบเก้าบาทมือเอื้อม
ครับปู่
อืมเออเอาอีนั่งจะโม่พ่อก็คือให้โชคให้ลาภให้โชคให้มันพ่อได้ต่อลมหายใจเด้ออีนั่งจะโม่เด้อ
สาธุจ้าปู
อืมเอาไปต่อขึ้นจักสิบเก้าบาทนั่นนะอืมอีกแล้วอืมสิบเก้านั่นนะอืม
จ้าปู
เอาให้อีนั่งจะโม่ไปต่อขึ้นมือ
ครับปู่
มือบ้านพ่อกับบอกอยู่จักได้บ่ได้
ได้อยู่จ้าปู
มือนี่เอาอีกบ่
เอาจ้าปู
เอารัฐบาลไทยนะ
จ้า
อืมมันจังบ่ผิดกฎหมาย
จ้าปู
นั่นน่ะเขาว่างขายอยู่
จ้า
หิวไปหรือเปล่านั่นจะโม่พ่อคือให้คือคือให้ไปหยิบไปจับตัวที่เขาเขียนว่าเก้าเจ็ด
จ้า
เด้อไปหยิบเอาซะเด้ออ่ะ
จ้าปู จ้า
มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็ขั้นว่าหายใจขาดเชื่อ
สาธุจ้า
ของลูกจ้ะ
อันนั้นน้อยขอกราบคารวะขอใส่สงข้างคุณพ่อขอเพื่อพี่จ่อยด้วยนะคะขอเพื่อพี่วิรัตด้วยนะคะอืม
เออ
ถ้าอย่างนั้นพี่จ่อยมาไม่ได้ค่ะเพราะน้ำมันไม่มีค่ะน้ำไม่ท่วมค่ะน้ำหมดน้ำมันก็หมดเจ้าค่ะอืมนั่นน่ะหน่อยว่าเออขอให้ไอ้จอยจะพอดีตัวเราได้เราเฮงจอยแล้วถวายจังหวัดก่อนถวายงวดก่อนจนฮอดงวดนี้เอิ่ม
ครับปู่
บัดนี้มือว่าชื่อข้าวมันร้องเพลงได้หรือบ่
<chuckles>
มันคือบ่มือลงตืมบ่เอิ่ม
อิหยังเกาะ
ขั้นพอบ่ให้
หนุ่มเกาหลีบ่ปู่
ยังยัง
<laughs>
โอ้ยจะไปจะเปิดฟังชมฟ้าบนว่าโอ้ยไก่คนก็จอยเอ้ยจอยท่านบ่ให้ก็จะรีบตูนค่ารอกขึ้นกับบ่มวนอืมบอกก็ตำนาตำรังลุกขึ้นโคกขึ้นป่าไปคนไหนเรื่องป้อนกันนาวนิ้วนาวนิ้วนาวนิ้วว่ามันชุ่มขึ้นตรงไหม เออกับบักชิดจอยช่วยจุก็ได้เนาะเออจะรับฟังกับเป็นลูกเป็นหลานพอคือเก่าเด้อ
ครับปู่
เออก็ได้ใช้เขาอยู่แต่ว่าเงี้ย มันได้หลัง ว่าจะตึงคือฮะปืนเขาว่าม่วน บักชิดจอยพอมันข้างงานมันเปิดจังได
สิแม่นปู่
น้ำมันก็บ่ได้เติมว่าฉันมาบ่ได้คือพอว่าฉันใครคือให้มาว่าชื่อเช้าน่ะพ่อเติมน้ำมันให้ลูกก็ได้ว่าฉันเอ้า เติมให้ชิดจอยเด้ออืม อีนั่นน่ะเนาะ บอกชิดจอยเลยว่าอีพ่อฝากไปเติมเก้าสิบหกบาท เด้อ
เอาสิบหก
เจ้าค่ะ
บาท
อ้าวให้ชิดจอยมือโชคมือแรกมือโชคมือมันพร้อมกับอีนางนั่งน้อยนะ อีนางนั่งน้อยก็สิให้โชคอาใช้รถเขา รถอะชุกคักคักชุกคักคักชุกคักคักโอ้ยจะมันไปบืนขึ้นโน่นยังก็ชุกคักคักชุกคักคัก งับลงโน่นได้กึม
ครับ
ดับคัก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  ดับคัก โอ้ยอยากรถดับ มันบ่เร่งไงเรื่อง
ครับปู่ <chuckles>
ดับคัก
นี่น่างานว่าดับคักคักดับคักคักดับคักคัก บ้านนี้ที่เราขึ้นโน่นชุกคักคักชุกคักชุกคักชุกคักคัก
มา มาหมอลำชุดนั้นเด้ปู่ นางน้อยได้โดดประตูออก
มันจะอูขึ้นหนังเลย
มันบืนโนนบ่ไหว <laughs> โดดออกคนละทาง
เดี๋ยวว่าบักชิดจอยพอก็จะ จะอู ครับรถกัน ดับคักคัก ดับคักคักว่าใจเรื่อง ขั้นรอเพื่อนกันน้ำได้ละ รู้จักสิเรื่อง
เพิ่นเจ้าของเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะปู่ ขี่ไปทางอื่นนี่อืดอืดว่าซั้น แต่ว่าขี่มาทางอั่น อั่นวัด
ขนาดเร็วสิเรื่องมาหาพ่อน่ะ
ครับ <laughs> ขี่มาหาปู่นี่ม่วนลอยลอยว่าซั้น
จะมันมวนอะไรเนาะ ว่ามันบ่ติดเครื่องแรงเลย
<laughs>
อีนั่งนางว่ากูสิลงอยู่ครับ กลัวใช้ที่รถไม่ต้องผู้อายคนเด้อ ให้เวียดเด้อให้เวียดโน่นนี่เด้อว่าค่ะ เอองามเพิ่นเมาจังว่าไปบืนขึ้นโน่นพุ่น ตกหลุมแล้วก็ขึ้นบ่ได้ก็อืดอืดอืดตัวหันรถเพิ่นน่ะ เออเพิ่นก็คือเนาะคือจอยเอ้
หมดแล้วเจ้าค่ะ
ยเมื่อจะบอก
ทางซ้ายเจ้าค่ะปู่
มาทางอื่นก็หัวอะไรนะว่ามันกระลุกนี่ เธอหัวจะขวัญคอเนี่ย อีนั้นของวันมงคลมาไฟบ่ หรืออีนั้นก้อยเตี๋ยว อีพ่อถ้าไม่ให้หนาลูกตายเนื้อว่าใส่อีนางท้องวันน่ะเอาอยากมาเต้นมันบ่
เจ้าค่ะปู่
เอาพ่อขี้เลี้ยงไปพ่อขี้เลี้ยงไปออกร่างนึงไป ร่างประแดกบ่พอร่างหยังว่าค่ะ เออเอาเนี้ยมันมวนแต่พอถือออกให้ร่างนึงเออใครถือมากกับมาอีนั่นท้องว่างเออนั่นก๋วยเตี๋ยวอืม ร่างนึงน่ะพอออกให้อืมแต่ว่ายืมกับผู้ใจอืมเข้าใจ
ครับปู่
เออพอถือข้างให้อืม อืมเขื่อนใจก็ได้โอ้บ่ได้บ่บ่ใจบ่ใจบ่กันเรื่องคือเรื่องนะตกลงเออคือว่าพูดจากกระจอกอืม
<chuckles>
ข้าอีพ่อบ่ให้พ่อกระจอกเนี่ยป้าคือเยอะพ่อพวกอยู่อืมยืมออกซอยเยอะยืม
ครับปู่
อืม ร่างช่องร่างมือ
ครับ
อืมแค่ให้พ่อออกคนเดียวคือมันกินเปลืองนะลูก
ครับ <chuckles>
กินเท่าไหร่มันก็บ่เมามันก็บ่ตื่นเด้อแค่มันบ่ครบหลายร่าง
<chuckles>
เออกินนั่งก๋วยเตี๋ยวจัดไปรังละ เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบ
โอ้ยเอาอีกเรื่องกูเจ็ดสิบอืม เอาการเลี้ยงกันเนาะมันก็ได้เจ็ดสิบขันตัวเนาะมันหลายคนมันบ่อืม อืม นุชราการนครสันติภาพอืมพร้อมกับวีระเดชเนาะ นครสันติภาพรวมอนุโมทนาสาธุบุญไปน้ำกันอืมอีนั่งตุ๊กตาบาบือกับนายตุ่มตามน้อยอืมสึกโบบืออืม แกคิดอหยังกับพ่อพุทธญาณเบื้องหน้าเรียกว่ากัน อีนางตุ๊กตาบาบือขณะนี้ ลูกอยากขอสะสมสร้างบุญเพื่อจะเบิกบุญได้ได้ไหมพ่องวดนี้ได้ ขายหอยบลูกขายหอยบลูก คืออย่างนี้ข่าวว่าประกาศขายหอย
<chuckles>
อืมลงเฟซเต็มเรื่อง
ครับปู่
ขายหอยว่าค่ะ หอยชุ่มเขากิ้มออกมาน่ะ
ครับ
ขั้นจะขายดีขายถูก ขายเลยแล้วลูกหมื่นว่าชื่อคือหกขายหอย โลละเท่าไหร่รู้จักไหม